ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป หนุ่มน้อยที่ฝันอยากให้คนไทยทั้งประเทศ ได้รู้จักกับเพลงแจ๊สในแบบฉบับของเขา
สวัสดีครับ ชื่อว่าภูริศอมาตยกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าทอดครับ อายุ 11 ปีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าคุ้นๆนะ
<laughs> ปีที่แล้วมาครับ
มาซีซั่น 2นะครับ
มา ซีซั่น2แล้วก็ไม่ได้ผ่านเข้าไปลึกกว่านี้ โค้ชบอกว่ายังมีจุดที่ยังหายใจไม่ทันครับ
กลับไปฝึกมาป่ะครับปีหนึ่ง
กลับไปฝึกมาครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับน้องเขาทำงานหนักไหมครับหมายถึงว่าฝึกซ้อมตลอดปีเนี่ย ยังหนักไหม
ตั้งใจขึ้นเยอะ
ตั้งใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฟังเพลงให้เยอะขึ้นครับ ให้หลากหลายขึ้น แล้วก็ฝึกทอดรู้สึกชอบครับ ชอบในการร้องเพลง ชอบละครเวที ชอบบรอดเวย์ที่ มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผลักดันเราให้ซ้อมมากขึ้นให้เราดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาใหม่ครับ
ปีนี้ทำให้ดีที่สุดเลยนะลูกเต็มที่
เต็มที่นะ เอ้า bye bye
It's Sunday morning, rain is falling. It's still some cover shares some skin. Clouds are shredding us in moments, unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it will lead me back to you. That someday it will lead me back to you. That may be all I need. In darkness, she is all I see. So come and rest your bones with me. I'm driving slow on Sunday morning, and I never want to leave. That may be all I need. In darkness, she is all I see. So come and rest your bones with me. I'm driving slow on Sunday morning, and I never want to leave. I'm driving slow on Sunday morning, and I never Want to leave.
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอดครับ
น้องทอดเพลงยากยาก
เพลงยากมาก
จริง
คือส่วนที่รู้สึกว่าต้องปรับปรุงนะครับสำหรับที่ร้องไปเมื่อกี้นะคือพี่ปังว่าสัดส่วนช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังหวะนะครับ
พอเข้าท่อนสอง
พอ verse 2โอเคเสร็จแล้วพอครึ่งหลังของเพลงเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงเพี้ยนนิดนึง
แบ่งเป็นกลุ่มนิดนึงเนาะแบ่งเป็นกลุ่ม
นะครับซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าดนตรีสไตล์นี้มันค่อนข้างจะยากนะแต่ว่าชื่นชมเลยครับ
ใช่
ชื่นชมมากๆนะ
ใจกล้ามากๆเลย
เยี่ยมจริง
มันก็ชื่นชมทำได้เท่านี้ในอายุเท่านี้พยายามทำความเข้าใจขนาดนี้นี่เก่งมากแล้วฮะ
ทำไมถึงชอบอยากรู้อ่ะทำไมถึงชอบ
ทำไมถึงชอบ
แจ๊สมันเป็นสไตล์ที่โดดเด่นครับ จะมีอะไรนิดๆที่
สนุกที่เล่นได้ร้องครึ่งเสียงได้ร้องเต็มเสียงได้แบบมีสัดส่วนเยอะแยะ
มีเทคนิคอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
มีแบบลุ้นต้องเดาไม่ถูกอะไรอย่างนี้มันมีอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเราสามารถใส่อันนี้ได้ตรงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ครับมันมีพวกเทคนิคแบบ scat อะไรอย่างนี้ใช่ครับแล้วก็สามารถใส่
อะไรพวกนี้
แล้วที่สำคัญน้องทอชรู้ไหมครับดนตรีสไตล์เนี่ยนะครับผมในหลวงของเราเนี่ยทรงพระอัจฉริยภาพ
เก่งมาก
ในด้านนี้มากๆเลยนะพี่ชื่นชมในตัวน้องทอชมาก
ขอบคุณ
ขอให้ไปฝึกฝนในแนวนี้ให้เก่งขึ้นกว่านี้อีก
แล้วพอสเล่นเครื่องดนตรีอะไรหรือเปล่า
เล่นเปียโนกับแซกโซโฟน
นั่น
ถึงได้สัดส่วนดี
มีหน้า
มา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมถ้าเป่าแซกอีกหน่อยไม่มีเพี้ยนเลยถ้าเป่าแซกอีกหน่อยไม่มีร้องเพี้ยนอีกเลยครับผมโชคดีครับ <laughs> เฮ้ย
หล่อมาก
สวัสดีครับ
Give me five.
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แจ๋วมากที่เลือกแจ๊สนะครับเยี่ยมมากๆจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ฝั่งธนบุรีนะครับแถวเขตตลิ่งชันครับผมมาตามหาบ้านของคู่พี่น้องที่ไปออดิชั่นแบบเป็นคู่ครับมาดูกันว่าทั้งสองคนจะผ่านเข้าสู่รอบ Blind Audition ของ The Voice Kids Season 3 หรือเปล่าผลอยู่ในมือผมแล้วตามมาเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องมิ้นกับน้องมิวสิก
คือก่อนหน้านั้นวันหนึ่งค่ะคุณแม่นัดทุกคนมาที่บ้าน20 กว่าคนได้อะค่ะซึ่งหนูงงมากทำมางานอะไรกันแล้วคุณแม่ก็บอกว่างานวันเกิดของคุณปู่
งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณพ่อคุณแม่นำไปนิดนึงดีกว่าครับได้ครับไปเลยครับ สวัสดีครับผมน้องมิ้นน้องมิวสิกอยู่ไหนครับผม
ตอนนั้นหนู นั่งกินส้มอยู่ค่ะไม่รู้เรื่องเลย คือ
พี่เขาก็เดินเข้ามากล้องลงมาเต็มเลยค่ะ
พี่เขาพูดอารมณ์ว่าแบบ
ใช่น้องมิ้นกับมิวสิกหรือเปล่าครับ
ที่มาจากรายการอะไรรู้ไหม
มาจาก The Voice Kids ครับ
สวัสดีครับอันนี้น้อง มิ้นนะครับแล้วมิวสิก แล้ววันนี้พี่โจมีผลนะครับจะประกาศให้น้อง มิวสิกกับน้องมิ้นรู้ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบ Blind Audition The Voice Kids Season 3 หรือเปล่า ผ่านหรือไม่ผ่าน
ตอนนั้น นี่จะร้องไห้
เอาพร้อมกัน 1 2 3ผ่านแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่ไม่ได้เสียใจใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าที่แรกก็ให้เขาไปเป็นประสบการณ์ครับให้เขาทำตามที่เขาต้องการ ครับนะครับ ขอให้โชคดีนะลูก
ดีใจมาก
มันเหมือนไม่ใช่ความจริงแต่มันคือความจริงคือมันตื่นเต้นแล้วมันก็ดีใจในเวลาเดียวกัน
กดหนูนะ <laughs> เลือกหนูเถอะค่ะ
Cause we're living in the world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really mean to learn. 'Cause we're living in the world of fools, breaking us down when they all should let us be.
We belong to you and me. How deep is your love?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย
เด็กหญิงนวาลีสมสกุลเปียมค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อมิ้นค่ะ
ชื่อมิวสิกค่ะ
ว้าว มิ้นกับมิวสิกเป็นพี่น้องกันปะคะ
พี่น้องค่ะ
ใครเป็นพี่อ่ะ
หนูค่ะ
อ่ะเป็นมิวสิกเหรอ <laughs> ตัวเล็กกว่าน้อง ห่างกันกี่ปีคะ
2 ปีค่ะ
มิ้น
แสดงว่าตอนคนเลี้ยงเขาป้อนข้าวคนนี้มากกว่า
จริงๆ มิ้นกินเก่งกว่า
ไม่ยอมกินไง
มิ้นอายุเท่าไหร่
12 ค่ะ
12 กับ 14
13เหรอ14เหรอคะ
14
ห่างกัน2 ปี ใครเป็นเสียงเมโลดี้คะ
มิ้นค่ะ
มิ้นเป็นเมโลดี้
ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเลยค่ะเพื่อการประสานกันนะถ้าร้องประสานเนี่ย
สองคนยากกว่าหนึ่งคนนะ
ใช่สองคนยากกว่าหนึ่ง
มันยากมันเป็นของยาก
อีกนิดนึงเนาะสู้ๆนะอีกนิดนะคะ
ยังมีเวลายังมีเวลา
รอนะคะ
ค่ะ
รอเจอกันอีกครั้ง
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่เป็นไรลูก เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้ว
เก่งแล้ว
ต้องไปฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆเพื่อนๆนะ
เพื่อน
เฮ้ย
ว่าไงเพื่อน
เพื่อน
จอนซีเพื่อน
สัปดาห์สุดท้ายของรอบ Blind Audition ยังคงดำเนินต่อไป ตอนนี้โค้ชปานเหลือที่ว่างสำหรับเด็กเพียงหนึ่งคนเท่านั้น หลังจากที่ได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก2คน โค้ชสุเมธและโค้ชปังได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก1คน เหลือที่ว่างสำหรับเด็กๆอีก2คน ส่วนโค้ชซานิยังเหลือพื้นที่ในทีมมากที่สุดถึง3คนด้วยกัน มาดูกันซิว่าโค้ชคนไหนจะได้ลูกทีมคนต่อไปใน The Voice Kids Season 3 ช่วงหน้า